ผมไม่ได้ซื้อไม่ได้ผมตื่นสาย พี่แต่มั้งครับพี่แต่ซื้อมา
ออกมาตีห้าครึ่ง
ผมผมออกมาตั้งแต่ผมออกมาตีห้าตรงอ่ะขับรถครึ่งชั่วโมงถึงเนี่ย โอ้ถ้างั้นถ้างั้นแว้นมามันเลยพี่
ไกลจากบ้านพี่แว้นมาโคตรไกล
จริงพี่
อ่ะปล่อยแล้วไอ้นก
ไปแล้วพี่สองตัว มึงมาบินอะไรเนี่ยคนละทิศคนละทางเลยเว้น ไม่ค่อยได้บินเช้ามาดู แม่งบินกันมั่วซั่วเลย
เหรอ
แอดมา ใจเย็นลูกใจเย็นลูกเวนไปไหนแล้ว
ตามเลยตามเลยหนูดี
เวนไปไหนแล้ว เวน เวนมาแล้ว เวนมาลูกมา มาลูกมามาลูกมาใจเย็นเย็นใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น
ดีครับสวัสดีครับ
ใจเย็นใจเย็น